เรือแล่น จากคลอง ที่ยืนมองจนหลับตา จากละนองที่อยู่มา จำจากลา ด้วยน้ำตานอง จำจากควัน เย็นมาเมื่อคืนฝนฟ้าคะนอง จากเจ้าไกลหัวใจเรียกร้อง คิดถึงสนองคนงาม เรือจากวังไทย ข้ามสุดแฟนยังแดนพม่า ผ่านเกาะงามเกาะไม้งามเรื่อยมา และหาปลาจนถึงเกาะโลน ถ้าดวงที่ดี เรืออวนตีได้ปลามากล้น จะกลับมาหา ทุกคน ทุกทุกคนที่เฝ้ารอคอย แต่ดวงที่ดับ เรือถูกจับ แล้วน้องจ๋า วันที่ยี่สิบสี่ตุลาเรือรบจับมาน้ำตา ไหล เขาคงพูดกัน เรือโชคอนันต์เรือสิงห์เรืองชัย เรือพรสมุทรถูกยิงจมหายถูกจับได้ มาเพียงสองลำ ที่ต้องติดคุกต้องทนทุกข์ในคุกพม่า กินข้าวแดงแกงไม่มีปลาอย่างไรเล่านา พี่ก็ จำทน เป็นห่วงสนอง อยู่ละนองคงจะมองมน พี่กลัวไอ้หนุ่มหน้ามนจะมาเป็นคน เฝ้าปลอบใจ พี่กลับระนองกลัวน้องนั้นมีคู่ใหม่ ระนองแค่น้องน้ำใจ ตอนนี้ไป คงนองน้ำตา จังหวัดละนอง เคยไหลนองด้วยน้ำประปา โปรดคิดหน่อยเถิดน้องจ๋า อย่าให้น้ำตาพี่ท่วม ระนอง